ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะสู่สถาราคุณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะฮะ
วัดผาซ่อนแก้ว
ขอเชิญเข้ามาข้างในวิหารก่อนนะมาไหว้พระด้านในวิหารเดินเที่ยวเดินชมด้านในวิหารก็ก่อน
วัดผาซ่อนแก้ว
เดี๋ยวไปขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปชมข้างบนได้อยู่ แต่ตอนนี้เรามาไหว้พระด้านในก็ก่อนก่อนจะขึ้นไปข้างบนนะโฆษกขอ
วัด ใหญ่มากนะครับผม เราดูวิวอย่างสวยครับเขาเรียกว่าทะเลสกายวอล์ก
แจ้งให้ทราบเพราะว่าบางท่านมาใหม่ยังไม่ทราบ
วัดผาซ่อนแก้วนะครับ
เข้ามาไหว้พระด้านในก่อนด้านนอกแล้วก็เดินเที่ยวเดินชมบันทึกภาพเก็บภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึก
ที่เขาค้อหรือเปล่า น่าจะเป็นเขาค้อไม่แน่ใจ นี่ครับ พระองค์ใหญ่
ทีนี้ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนก็เข้ามาไหว้พระด้านในวิหารซะก่อน
เซียน
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปขึ้นไปด้านบน
เราให้ดูวิวข้างล่างนะครับผม สวยมากเลย
ไปเที่ยวชมด้านบนขึ้นไปอีกนะครับ จากตรงนี้แล้วก็ไปที่อุโบสถโบสถ์ไม้แม่ตะเคียนทองเป็นโบสถ์ประจำรัชกาลที่
นะครับวิวข้างล่างนี่โหสวยมากเลยครับ
9 สร้างในยุคสมัยรัชกาล
มาขายของที่พิษณุโลกครับผม ขับรถมาประมาณ
ไปกราบไหว้พระประธานองค์แรกของวัดเลยนะ
80-90 โลครับ สวยมากเลยครับ
ไปปิดทอง ขอพร
ยินอยู่บนเขาเลยนะครับ
พระหยกเขียวศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระประธานองค์แรกของวัด
สวยมากเลยครับผม เขาเป็นชั้นเป็นชั้นเลยครับ ขึ้นมานี่สูงมากเลยครับ
ขึ้นไปข้างบนนะครับออกจากตรงนี้แล้วขึ้นไปข้างบน ที่ สวยหมดเลย ตกดอกไม้ เข้าไปข้างในเลยครับไปไหว้พระด้านใน เดี๋ยวไปขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เราสร้างวัด
ครับวิวสวยมากเลยครับ
วัดอยู่กับ
ลมแรงด้วยครับวันนี้ เขาทำอะไรไม่ ข้างล่างไม่เหมือนกันของวัดหรือของอะไรเป็นของวัด
หลวงพ่อท่านเองก็
มากเลย
สร้างวัดสร้างโบสถ์ จะมีโฉนดที่ดินนี้นะ